สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา Deep Dive คำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจมาก ๆ คดีหนึ่งหมายเลข 11742568 ค่ะ เป็นเรื่องหนี้สินเชื่อนะคะ ระหว่างบริษัทอโจทก์กับนายวจำเลย คือสู้กันถึง 3 ศาลเลยนะ แล้วผลสุดท้ายนี่มีประเด็นให้เราคิดตามเยอะเลยค่ะ หลักๆก็จะมี 2 เรื่องนะคะ 1 คือโจทก์เนี่ยรับโอนหนี้มาแล้วมีอำนาจฟ้องจริงหรือเปล่า กับ 2 ซึ่งอันนี้สำคัญมาก คดีมันขาดอายุความไปหรือยัง เราก็จะดูจากตัวคำพิพากษาเลยค่ะ แล้วก็วิเคราะห์ข้อกฎหมายกัน มาดูกันว่าทำไมคดีที่ศาลอุทธรณ์เคยสั่งให้จำเลยจ่ายเนี่ยศาลฎีกากลับเห็นต่างออกไป แล้วมันบอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน การคุ้มครองผู้บริโภคอะไรแบบนี้ค่ะ เริ่มที่ข้อเท็จจริงกันก่อนนะคะ คือจำเลยกู้เงิน 2 ครั้ง ครั้งหลังสุดเป็นเงินสด 40,000 บาทปี 55 ตกลงผ่อน 24 เดือน เดือนละเกือบ 2,800
ใช่ครับ แล้วจำเลยเขาก็ผ่อนมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงเดือนกันยาปี 58 ตอนนั้นหนี้เหลืออยู่สัก 27,000 ได้ แต่พอมาถึงวันที่ 11 ธันวา58 เขาก็หยุดจ่ายไปเลย อันนี้คือจุดผิดนัดที่ชัดเจน
แต่จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือโจทก์ซึ่งเป็นบริษัทที่รับโอนหนี้มาทีหลังเนี่ยเขาอ้างว่าจำเลยน่ะกลับมาจ่ายอีก 1,000 บาท วันที่ 31 พฤษภาคมปี 60 แต่จำเลยบอกไม่ได้จ่ายนะ ไม่เคยจ่ายเลย
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับที่เป็นปมเรื่องอายุความเลย เพราะว่าถ้ามันมีการจ่าย 1,000 บาทจริงเนี่ย มันจะทำให้อายุความที่กำลังเดินอยู่ มันสะดุดหยุดลง แล้วก็เริ่มนับใหม่ทันที ก็เท่ากับว่าคดียังไม่ขาดอายุความ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
นี่แหละครับ สาเหตุที่ศาลชั้นต้นท่านยกฟ้องไป คือน่าจะมองว่าขาดอายุความแล้ว แต่พอศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านกลับคำพิพากษาสั่งให้จำเลยจ่าย ก็น่าจะเพราะเชื่อว่ามีการจ่ายเงิน 1,000 บาทนั้นจริง
หู แค่ตีความหลักฐานจุดเดียว ผลคดีเปลี่ยนไปเลยนะคะเนี่ย แล้วพอขึ้นศาลฎีกา ท่านมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ เริ่มจากประเด็นแรกก่อนเลย เรื่องอำนาจฟ้องที่จำเลยสู้ว่าโอนหนี้ไม่สมบูรณ์
ครับ ประเด็นอำนาจฟ้องนี่ศาลฎีกาท่านชี้ชัดตามกฎหมายแพ่งมาตรา 306 เลยครับ เรื่องการโอนสิทธิเรียกร้อง คือกฎหมายบอกว่าแค่ทำเป็นหนังสือ ลงลายมือชื่อผู้โอน แล้วก็แจ้งให้ลูกหนี้ทราบ แค่นี้ก็สมบูรณ์แล้ว ไม่จำเป็นต้องมีลายเซ็นผู้รับโอนก็ได้นะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ ดังนั้นเนี่ยการโอนหนี้มาที่โจทก์เนี่ยศาลฎีกาบอกว่าสมบูรณ์แล้ว โจทก์มีอำนาจฟ้อง ข้อต่อสู้จำเลยเรื่องนี้ก็เลยฟังไม่ขึ้นฎีกาข้อนี้ตกไปครับ
โอเค เคลียร์เรื่องอำนาจฟ้องไปนะคะ งั้นมาถึงประเด็นหลักเลยค่ะ เรื่องอายุความศาลฎีกาท่านเห็นต่างจากศาลอุทธรณ์ยังไงคะ
จุดนี้ศาลฎีกาท่านพิจารณาละเอียดมากครับ เริ่มตั้งแต่ประเภทหนี้ก่อนเลยศาลท่านไม่ได้มองว่าเป็นหนี้บัตรเครดิตนะ ที่อายุความ 2 ปี คืออาจจะจำเลยเข้าใจผิดไป แต่ศาลดูจากข้อเท็จจริง สัญญาที่ตกลงผ่อนเงินกู้ 40,000 บาทเป็นงวดๆเนี่ย ท่านมองว่าเป็นหนี้กู้ยืมที่ผ่อนคืนเป็นงวด ซึ่งตามมาตรา 193 332 เนี่ย อายุความมัน 5 ปีครับ
อ้ามเหรอคะ 5 ปีเลยเหรอ
ใช่ครับ 5 ปี
แสดงว่าถึงแม้จำเลยอาจจะยกเรื่องอายุความมาผิดประเภทไปบ้างศาลก็ต้องดูจากข้อเท็จจริง แล้วก็ปรับใช้กฎหมายที่ถูกให้เองอย่างนั้นหรือคะ
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นบทบาทสำคัญตามพรบวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคมาตรา 26 เลย ศาลมีหน้าที่ต้องหยิบยกกฎหมายที่ถูกต้องมาปรับใช้เอง เพื่อความเป็นธรรม แม้ว่าคู่ความอาจจะกล่าวอ้างมาไม่ตรงก็ตาม อันนี้เป็นการคุ้มครองผู้บริโภคโดยตรงเลยครับ
ค่ะ แล้วเรื่องสำคัญมาก ๆ การจ่ายเงิน 1,000 บาทที่โจทก์อ้างว่าทำให้อายุความ 5 ปีนั้นสะดุดหยุดลงล่ะคะศาลฎีกาท่านเชื่อไหมคะ
นี่คือไคลแม็กซ์เลยครับศาลฎีกาเน้นเลยว่า ภาระการพิสูจน์เนี่ยเรื่องการจ่ายเงินที่ทำให้อายุความสะดุด มันตกอยู่กับโจทก์เต็มๆ แต่ว่าพยานหลักฐานที่โจทก์เอามาแสดงศาลท่านเห็นว่ามีข้อพิรุธน่าสงสัยและไม่สมเหตุสมผลอย่างยิ่งเลยครับ
ไม่สมเหตุสมผลยังไงคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
หลักๆก็คือ 1. จำเลยเนี่ยหยุดจ่ายไปนานมากเกือบปีครึ่งแล้ว อยู่ๆจะกลับมาจ่ายแค่ 1,000 บาท โดยไม่มีเหตุผลอะไรเลย มันดูแบบว่าผิดปกติวิสัยมาก
อืม จริงด้วยค่ะ
ๆ แล้ว 3 คือ เอกสารการรับเงินที่เอามาอ้าง ก็เป็นเอกสารภายในที่โจทก์ทำขึ้นเอง ไม่ใช่หลักฐานจากข้างนอกที่มันน่าเชื่อถือกว่า
อ๋อค่ะ
ศาลก็เลยไม่เชื่อครับว่ามีการจ่ายเงิน 1,000 บาทนั้นจริง อายุความมันก็เลยไม่สะดุดหยุดลงไงครับ
พอไม่สะดุด การนับเวลาก็เลยต่อเนื่องมาตั้งแต่ตอนที่ผิดนัดครั้งแรกเลยสิคะ
ถูกต้องครับศาลฎีกาก็นับเลย อายุความ 5 ปีเริ่มจากวันที่ผิดนัดคือ 11 ธันวาคม 2558 โจทก์มายื่นฟ้องคดีวันที่ 11 มีนาคม
โอ้โห
2564 มันก็เกิน 5 ปีไปแล้วชัดเจนครับ คดีก็เลยขาดอายุความ
สุดท้ายศาลฎีกาก็เลยกลับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ให้ยกฟ้องโจทก์ตามศาลชั้นต้น สรุปก็คือจำเลยเนี่ยไม่ต้องจ่ายหนี้ก้อนนี้แล้ว เพราะคดีมันหมดอายุความไปแล้วนั่นเอง ชัดเจนเลยค่ะ คดีนี้ชี้ให้เห็นว่าศาลฎีกาท่านให้น้ำหนักกับความน่าเชื่อถือ ความสมเหตุสมผลของพยานหลักฐานมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะหลักฐานที่จะเอามาอ้างเพื่อขยายเวลาฟ้องคดีที่มันใกล้จะหมดอายุความแล้ว แล้วก็ยังเห็นบทบาทของศาลด้วย ในการช่วยดูข้อกฎหมายให้ผู้บริโภค
ใช่ครับ ที่น่าสนใจคือคำพิพากษาเนี้ยมันตอกย้ำหลักการสำคัญเลยว่า เจ้าหนี้เนี่ยถ้าจะอ้างว่ามีการชำระหนี้บางส่วน เพื่อให้อายุความมันสะดุดหยุดลงเนี่ยต้องมีหลักฐานที่มันแบบว่าหนักแน่น ชัดเจน แล้วก็สมเหตุสมผลจริง ๆ โดยเฉพาะถ้าการชำระหนี้นั้นมันเกิดขึ้นในพฤติการที่ดูไม่ปกติ ดูน่าสงสัย มันเหมือนกับการยกระดับมาตรฐานการพิสูจน์ขึ้นไปอีกนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกหนี้ถูกฟ้องในคดีที่มันควรจะหมดอายุความไปแล้วจริง
เป็นบทเรียนสำคัญมาก ๆ เลยนะคะสำหรับทั้งเจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้ด้วย ทีนี้มีคำถามน่าคิดทิ้งท้ายนิดนึงค่ะ ในยุคดิจิตอลแบบนี้การจ่ายเงินมันมีหลักฐานหลายรูปแบบมากขึ้นเนาะทั้งสลิปโอนออนไลน์ หรือว่าบันทึกในแอปต่างๆ ถ้าเกิดมีหลักฐานดิจิตอลแบบนี้ มาอ้างว่าทำให้อายุความสะดุดหยุดลงศาลท่านจะให้น้ำหนักแตกต่างไปจากเคสนี้ที่ใช้แค่เอกสารภายในของโจทก์เองหรือเปล่าคะหรือว่าจะมองยังไง
ๆ นั่นสินะครับ ก็น่าคิดเหมือนกัน
น่าติดตามต่อไปในอนาคตนะคะ